กับสวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับผมนะครับแล้วก็ช่องลองรู้ดูเที่ยวอีกรอบนะครับผมกลับมาครั้งนี้เรามาอยู่กันในปี2567แล้วนะครับผมถ้าผมจําปีไม่ผิดนะครับเพราะว่าปกติผมก็จะจําปีพุทธศักราชเนี่ยผิดประจานะครับผมหรือว่า2024นนั่นเองนะเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยนะครับทุกคนที่ห่างหายไปนะครับจริงๆผมไม่ได้ไปไหนนะครับทุกคนก็ติดภารกิจก่อนปีใหม่นะครับแล้วก็มาไม่สบายนะครับผมต้อนรับปีใหม่กันเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยห่างหายไปจากวงการ YouTube และก็วิดีโอไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในประเทศสมากเนี่ยก็เป็นฤดูหนาวนะครับผมคอนเทนต์ที่จะให้ทําในเรื่องของการเก็บผักเก็บเห็ดนะครับผมก็ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นการปิดจ็อบงานด้วยนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มาหาทุกๆคนนั่นเองครับผม ในปีใหม่นี้นะครับผม2024เนี่ยผมก็หวังว่าจะมีเวลาที่จะทำคอนเทนต์มากขึ้นนะครับรวมทั้งคอนเทนต์ไปเที่ยวต่างๆนะครับก็จะพยายามนะครับผมหาเวลา uh, ทาให้ทุกคนดูอีกรอบนะครับยังไงก็ขอติดตามกันด้วยนะครับสาหรับวันนี้นะครับผมคงจะไม่พูดนานเพราะว่าก็ไขยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าผมก็อดที่จะมาสวัสดีปีใหม่ทุกคนไม่ได้นะครับยังไงผมก็กราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนอีก ครั้งอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลามาเทมานะครับถ้าสิ่งไหนที่ไม่ดีเนี่ยก็ปล่อยให้มันไปกับ ปีเก่านะครับผมแล้วก็เรามาเริ่มต้นกันใหม่ในปีสกราดใหม่นี้นะครับทุกคนครับวันนี้ผมไม่ได้มามือเปล่านะครับผมจะเอาวิดีโอสั้นๆนะครับที่ผมกับช่องริมร้วยอีสานเนี่ยไปเก็บเห็ดนั่งร่มมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปดูกันเลยครับแล้วก็ยังไงผมก็ลาไปตรงนี้เลยละกันครับทุกคนครับเราค่อยมาเจอกันในคลิปหน้าละกันเนาะหายดีแล้วเนี่ยผมพยายามรีบทําคลิปให้ทุกคนดูละกันนะครับยังไงก็เป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปไปไปนั่ไปผู้เห็นเฮ็ดนั่นคนณะพี่น้องครับอออืืเดี๋ยวได้รัซูมเห็นบังพูนนะเอฟเวลใส่เป็นก้อนเป็นก้อนยุใส อ้เอาเอาอิ๋วเอาเดี๋ยวคิังเอ้าเอาจะไปก่อนคอยกูบ่เห็นนะบอสกินได้เบนมู่บัตโอ้มันใช่เหรออิ๋วเดี๋ยวนะเอาอิ๋วนั่นอันนั้นไดอยู่นั่นางตาริงางต้สุดเออเอาไปต้อยเรามนีปวดแยกแล้วเนาะ เหนว่ิ่กังนะบางคนงคนกับต้นไม้อุยเห็นบออุย้ยอยากไปเห็นน้ำเจ พูดนะพี่น้องครับเดี๋ยวไดนะ้ซู้ใหมบังพูนนะไล่หลีกาลงบ่ล่ะกาลงบ่ก็ไม่แน่เอาขับไปนั่นบ่โอ, <c oughs> อ้ยเป็นตากล้องให้เพื่อนบ่าอาชีพคืเอ,อ <c oughs> เพื่อนเดือจากพี่น้องจา๋าพูนพี่น้องเห็นเหตุหบ่ใช่ละ่ะเอา เอาเอาอยู่ในกล่องเพิ่นคือพ่มีเห็ดเอาเอาโอโอเห็นแล้ว <laughs> มันอยู่ไกลมันอยู่ไกลใช่รามาดาาาาาบาึบ่งบรรยากาศก่อนด้วยจ้าพี่น้องจา๋าตามมาเลยเอา <laughs> ต้องเงินให้เพิ่นทาสร้างนะจ้ะเคื่อน,นี้โอ้ยคนละย่านกุ้ยตกหัวสักเอ้ยตามไปจ้ะตามไปจ้ะมาจ้ะไม่ต้อยละเดือนเอาจะขึ้นภาคก่อนถึงมากมองเห็ต่ตาถึงงานโอ้ยเดี๋ยวมันถึงบอลลมลมจ้ะคือนบอลเกือบอันนั้นมาอะมาจ้ะมาจ้ะ ม,มันสิบอ,บอลอค่ะมา,มามเห็นมาเร็วมันหนแล้วนั่งมันเาแล้วมันเหลืองๆจะสีโดดไปดิน้นเป็นคางขึ้นไปดพูดเกิดนะเรื่องอา่ะถกต้พูดแม่เอโอ้ยโยไปต้องง้มเถอะวะมไหมมันลำบากอยู่นั่นแน่อยู่เาานหนไหมรลตลด อันคันไหม่มันงายเงือบลงหันกูเบาเลยเดี๋ยวเดี๋หาใหม่กันคุณหาใหม่ก่อนอุ้ยดีเอ๋วทั้งเชิ้งอ้ยนี่สั่นทั้งไตสุดนี่ค่อยว่าได้อยู่นี่ได้ได้ได้แล้วจะไปทายครั้างล่างป่าววาสิไม่ทายครั้างล่างจังใดเดี๋ยวเด้อยวมาน่เดี๋ยวขึ้นวางไหนโอ้ไม่มีได้อยู่แต่มันหนักบ์มเมอรริ่งได้นี่โอเคโอเคโอเคนี่นะครับเดี๋ยวหาใหม่กันในเร็มใหม่ แล้วมันสิครับเห็นกล่องชันเนี่นิ่งบ่ได้เลยจ้ะอยากหัวโอ้โหยืนอยู่ยน,ยนี่ก็ได้แล้วเนี่ยเออก็นั่นแหละจะไม่ต้องลงไปไกลอุ้ยได้แล้วนะอุ้ยบ่ถึงยังได้ถึงเจ้าจะลงไปอีกไหมละ่ะโอ้ยข่อยานใหม่มันเดียงเด้ ได้อยู่นั่นเราขยานใบมันหักแม่เธอเอาเงี้ย <All yeah. S 1> อ้อ,อ,อ,อนะออไรแต่วะเอาเง้ยจ้า่ค <All yeah. S 2> <Yeah. S 2> ือว่าหักเบิดบดโอยู่อนเนออเห้มันหักรถด1 2อขา อยูพบเทากันยังว่าคนเห็นสีมันพ่เทาย่าเอาป๊าดอยู่จ้างามคอยเห็นอยู่โอ้ป๊าดบ่งงามอืมอู้ยอยากไปฮับเอาเด้เห็นยังเออพอแล้วจ้ะนั่นละโอ้ย

รุงเจ้าขึ้กระโดดไปขึ้ลิงเน่อ้าว่ยังนะแสดงตัวยางไปตัดเอาตัวอุ้ยเห็ดไอ้น้าีกแน่เดียวนี่ครับโอ้ยอยู่เห็ดปักน้านึงอ่ะมึงเน้ย ต้งองโชว์อ่อ่หย <laughs> ังนึกว่าตัวท่าตัวนั้นไงที่มันปีนเข้ามาน่ะมันอยู่ไหนแล้วล่ะอยู่โอ้ยกลิ่นมันโลดป้านเห็ดงามอ่ะปลาดัมเพิ่นมา,าปลูกไว้ครับปลานันเพิ่นปลาเห็ดเหลืองมาสัน่นพุดหนาโอ้นึกว่าเบิ่งโอ้เมันบ่เหลืองนั่นน่ะอือพอดีกลิ่นเลยพุดหนาอือพี่น้องหน่อยไปเอามันเลื่อยมาปั้มเอาเลื่อยมาปั้มต้นนี่ไป เต็มต้นอยู่เจจาาเสีดาแต่ว่าบ่อันนี้เ้ากัดเดี๋ยวเ้าหาไม้ไม้ไม้ให้ไม้ใหม่มาคุณอาพี่น้องมึงนะครับอืบักงามคุณอามันม่อนเหลืองเลยมันพอดีแบบมันเป็นแบบมันเป็นเฮดนั่งร่มที่แบบงามแห้งคุณอาเป็นสั้นเป็นสั้นเลยเจ้าคือเบาอย่างมาใส่ปะนี่แหละเราชื้นจังสิเหล็กป้าบรรเทาเมื่อไปทังไหนจินมีเอวอันลาบตัวเอาลาบบ่แอเมนลาบเทียงหน่อยได้เนาะแมนโอเคครับนี่เจ้านายกัดสวัสดีปีใหม่พี่น้องนะครับเด้อ ใบพี่น้องยูดีมีแห้งมีความสุขแล้วหลายครับปีใหม่สลองมันมวนด้วยพี่น้องเด้อกินเหล้าเมาแล้วอย่าขับด้วยพี่น้องเด้อปไาเอาเมือไปุ๊บกินไปจ้ะไม่มองใจแล้วเนาะอือเจ้าเอยชี้ซวยถือขอบคครับเอาไปค่ะอย่าบอกลายเดี๋ยวเราเอาฟางะกรเลยเอาเบอร์เลมอนกี่หน่ะโย่เออเบอร์อะไรเบอร์ละจ่ายู่เบอร์คักอยู่พุ่มเดียวด้วนี่อือลาบอันนี้มันเต็มสดอยู่อ่ะ <laughs> oh. <laughs> ำเห็ดนางร่มลาบผมเนี่ยไปต่อยมากเมื่อกี้นี่ี๋ยวเขาอยากกินข่าวได้ครับพี่น้องเด้อเอาสวัสดีปีใหม่พี่น้องสวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้องจ้าสุขภาพแข็งแรงแาะรักษาสุขภาพอันนี้แย้มมีจ้าอันนี้อย่างบอกใช่ไหมเมาห้ามครับเมาห้ามครับเด้อครับเด้อเมาแล้วก็ให้นอนเอาเันอยู่ทั้งนอกฝนตรงเลยเออขย่อยู่หันละม่ต้องไปใส่เอาแล้ครับพี่น้องสวัสดีปีใหม่ครับผมแล้วมั้พอกันไหมในสองปัญหารอยหกสิบเจ็ดบอก Baik. Baiklah. <tiba -tiba> Aduh, sama, <tiba> samputa <-tiba> sa. Outland. What what is it? A churning out lab. Natural? Sorry.